เดี๋ยวแป๊บนึง
สวัสดีครับ พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สุผู้สุคน แม่มื้อนี้แม่เฮ็ดเมนูง่ายๆแล้วกัน เมนูแบบ
เออ บ้านๆง่ายๆ
เข้าใจง่ายๆแม่ได้ผักกระเฉดมาพี่น้อง หลายมื้อละแม่มาปอกไปปอก ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ผักกระเฉดลวกน้ำร้อนมาเฮ้ย
จ้า ลวกน้ำร้อนแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นทีนึง
แล้วก็ จ้ะ อันนี้กับพริก
พริก
โขลกแล้ว
พริกอ้วนใส่พริกขั่วนิดนึงกับพริกสด
จ้ะ
เพื่อความหอม
อันนี้
น้ำมะนาวเว้ย้อ้าว
น้ำมังนะโอ ย ขอโทษขออภัยนำอืมโอเคล็อกไว้แล้ว เมื่อกี้ลืมล็อกอ่ะความบับเลย
อันนี้ก็จะมีวุ้นเส้นกับหมูยอมะเขือเทศ
มัน จ้ะ
หอมแดงแล้วก็หัวหอมใหญ่
มีวุ้นเส้นลวกน้ำร้อน แล้วก็
เด็ดกันเลยพี่น้องเด็ด
แม่เฮ็ดน้ำยำเลย มีน้ำปลาชูรส
น้ำปลาชูรสน้ำตาลธรรมดาน้ำมะนาวก็เอานะ
น้ำตาล จ้ะแม่ก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ
เป็นน้ำมะนาว
พี่น้องเฮ็ดน้ำยำแม่นบ่แม่
จ้ะ
โอ้ยเป็นอิหยังบุกกล้องก็ได้ขากล้องมันอาจจะบ่ดี ขออภัยไว้นำอ่ะแม่ใส่หยัง
ใส่น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลหยังวะคือเราบ่อยู่อะเฮ้ย
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลาอืมขออภัยไว้นำนะครับ เพราะว่าขากล่องมันเก่าแล้ว
อ่ะใส่ชูรส
ใส่ชูรสนิดหน่อย แล้วคนบ่มักกินก็บ่ต้องใส่นะแม่เนาะ
แล้วแต่คนมา
จ้า
ที่มันอย่างเนี้ย
เป็นจั่งใดครับแซ่บบ่แม่
อืม
น้ำตาลโอ้ยน้ำปลาลงไป
ใส่ทุกแนวลงไปเลยใส่หมูยอใส่
อืม หมูยอ
ผักต้นหอมใส่
ต้นหอม
ใส่วุ้นเส้นใส่ผักกระเฉด
ผักกระเฉดแม่ลวกน้ำดีๆมา
ไม่ใส่หมดนะเอาไปกินกับน้ำพริกเลย
จ้ะ กินแค่ยำก็อิ่มแล้วนะแม่นะ
อืม
น้ำลายแตกตากล้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันครับกับน้ำยำ สุดยอดเลยว่ะ
ซิมกัน
จ้า เป็นไงแม่
โอเค นัวพอดี
อันนี้แม่เสียไปกินกับอันนั้น ที่จานก็ได้แม่
ที่ตัวนี้ปะ
จ้ะ
จานมันหน่อยไปใส่ซุป
อืม
อืม
สุดยอด
ร่างกาย
ร่างการงานสร้าง โอ้ยตกอีกแล้ว ลืมลืมลืมกดไว้นี่ โอเคครับขอบคุณครับยำวุ้นเส้นง่ายๆสไตล์แม่มะลิพี่น้องอย่าว่ากันนะครับ ตากล้อง กล้องอันมันตัวล็อกบ่ค่อยดีมันเริ่มพังแล้ว ขาตั้งกล้องมันเริ่มพังแล้ว
สิใส่หยัง
ฮะ
สิใส่หยังบ่ใส่
ใช่แล้ว
อันเก่าอันโบราณเฮา
อันโบราณอันนี้คิดเอออันแม่นวลป่ะเนี่ย
นี่ไหม อืมก็ดี
อันแม่นวลแม่ นี่ ใส่ขวดฟ้านี่ โคตรเท่เลยแต่ว่าปรับได้หลายระดับพร้อมเฮ็ดเอง นะแม่เนาะ
อืม
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ ยำวุ้นเส้น หมูยอนะแม่เนาะ
ยำวุ้นเส้นหมูยอ
ลองไปเฮ็ดกิน
ผักกระเฉด
อ่ะแม่ซิม ขอบขอบคุณครับ
บาย